9 อดีตคู่รักดาราคนดังในวงการบันเทิงที่มีอายุห่างกันคบกันแรกๆก็เหมือนจะราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่สุดท้ายก็ต้องออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์นั้นกันจบลง อันดับที่ 9 ไทม์ไทโฟที่ทั้งสองอายุห่างกันถึง 9 ปี หลังจากที่จู่ๆรูปคู่และโมเมนต์หวานๆก็เริ่มหายไป จนล่าสุดสาวโฟก็ได้ออกมาทำคลิปลงช่อง YouTube ของตัวเองกับคำถามที่พร้อมจะตอบทุกคนเกี่ยวกับสถานะของหัวใจ โดยเธอได้บอกว่าโสดแล้ว 100% เลิกกันมานานหลายเดือนแล้ว เหตุผลที่เลิกกันนั้นมันมีหลายปัจจัยมาก ไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับจบกันด้วยดี เพราะโฟนั้นเกิดขึ้นมาอีก step หนึ่งของชีวิต ส่วนไทม์ไทยนั้นยังไม่ได้มี plan อะไร เลยตกลงที่จะปิดฉากรัก7ปีแยกย้ายกันไปจะดีกว่า อันดับที่ 8 ฝนไฮโซกี้ ที่ทั้งสองอายุห่างกันถึง 10 ปี แรกๆความรักนั้นก็ราบรื่นมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์กันอยู่เสมอ แต่พอคบหาดูใจกันไปสักระยะ จู่ๆภาพของทั้งสองก็หายไปเกลี้ยงจากอินสตาแกรมของสาวฝน แถมสาวฝนเองนั้นก็ได้ unfollow อินสตาแกรมของฝ่ายชายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพร้อมออกมาประกาศสถานะชัดเจนว่าโสดและสวยเลิศเชิดไม่ปล่อยให้แฟนๆนั้นต้องมาเดาเรื่องความสัมพันธ์กันนานเลยล่ะจ้า อันดับที่ 7 เพชรจ้านิวเคลียร์ หลังจากที่ดาราสาวนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียรที่อายุห่างกันถึง 11 ปี คบกันมาจนแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้ว 1 คน ต่อมาก็ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากันลง เหลือแต่เพียงความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน และต่างคนนั้นต่างจะทำหน้าที่พ่อและแม่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกชายอย่างเต็มที่ แม้จะหย่ากันไปแล้ว แต่ก็ไม่ทำหน้าที่พ่อแม่บกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียว อันดับที่ 6 ท็อปหยดน้ำ อายุที่ห่างกันถึง 11 ปี กลายเป็นกระแสข่าวหนาหูกันเลยทีเดียว ของพระเอกหนุ่มอย่างท็อปจรณและแฟนสาวอย่างหยดน้ำณดาพร ที่ทั้งสองคบหากันมาได้สักระยะ ก็มีภาพหวานๆมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ แต่จนกระทั่งก็มีข่าวลืออีกครั้งเรื่องการเลิกราของทั้งสอง จนต่อมาหนุ่มท็อปก็ได้ออกมายอมรับว่าเลิกรากันแล้วเป็นเวลา 4 เดือน สถานะก็คือโสดสนิท ส่วนทางด้านคุณแม่ขวัญฤดีก็ได้ออกมาบอกว่าทางด้านลูกสาวนั้นก็ happy ดี เขาโตแล้วต้องตัดสินใจเลือกเอง ส่วนสาเหตุของการเลิกกันนั้นไม่ได้ถามเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพวกเขากันนั่นเอง อันดับที่ 5 คัตโตะเบียร์เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่หลายคนนั้นจับตาเรื่องความสัมพันธ์มาโดยตลอดของคู่รักที่อายุห่างกันถึง 14 ปี ที่หลังจากทั้งสองได้เปิดสถานะความสัมพันธ์ว่าคบกันก็ทำเอาหลายๆคนนั้นอิจฉากันหนักมาก จนกระทั่งต่อมารักนั้นก็ถึงทางตันจบความสัมพันธ์กันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังคบหากันมาได้ถึง 3 ปี ต่างคนต่างไปด้วยดีแล้วจบรักกันดีเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง อันดับที่ 4 เพชรพาว หลังจากที่ออกมาประกาศสถานะความสัมพันธ์ของหนุ่มเพชรกรุณพล ออกมาประกาศว่ากำลังคบหานักแสดงรุ่นน้องอย่างพาวการัญชิดา ที่มีอายุห่างกันถึง 16 ปี หลังจากออกมาประกาศว่าคบหากันก็เป็นที่ฮือฮากันหนักมากเพราะด้วยอายุที่ห่างกัน แต่สุดท้ายรักต่างวัยก็ต้องจบลง โดยเจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าจบกันด้วยดี เศร้าอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายก็เข้าใจกัน ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันดี อันดับที่ 3 เคลลี่นาย อายุห่างกันถึง 20 ปีกลับกลายเป็นทัศนคติไม่ตรงกันของหนุ่มเคลลี่ธนภัทรและสาวนายชนุตา ที่ทั้งสองแม้จะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป ด้วยสาเหตุนั้นฝ่ายชายได้ออกมาบอกว่า พอได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว ความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน อายุช่องว่างปัญหาสะสม พยายามแก้ไขพูดคุยกันแล้วแต่มันไม่ลงตัว พยายามประคับประคองทำงานหนักเลยทำให้ไม่ได้เจอกัน สุดท้ายก็เลยต้องจบรักกันลงไป อันดับที่ 2 โอ๊ตจีน่า ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจับตามองมาโดยตลอดของอดีตคู่สามีภรรยาอย่างโอ๊ตวราวุธและสาวจีน่าอันนา ที่ทั้งสองเป็นคู่รักต่างวัยอายุห่างกันถึง 21 ปี แม้จะแต่งงานอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันแล้วถึง 2 คน แต่ถึงแม้จะจบสถานะความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากันลงไปแล้วนั้น แต่ก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็ทำเอาผู้คนสงสัยกันหนักมากเลยว่าเลิกกันจริงหรือไม่ จนต่อมาสาวจีน่าก็ได้ออกมาบอกชัดเจนว่าเป็นเพียงแค่พ่อแม่ที่ดีของลูกๆจริง และยังคงมีมิตรภาพดีๆที่พร้อมสนับสนุนกันอยู่นั่นเอง อันดับที่ 1 เอแตงกวา อดีตคู่รักที่มีอายุห่างกันถึง 38 ปีของหนุ่มเอพศินและสาวแตงกวาจิราพร ที่ตอนเปิดตัวความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันหนักมาก พอด้วยอายุที่ห่างกันจนเกินไปทำให้ใครๆต่างก็ลุ้นในความสัมพันธ์ เหมือนทุกอย่างจะไปด้วยดี แต่ด้วยเพราะทัศนคติและอะไรหลายๆอย่างไม่ตรงกันทำให้ทั้งสองต้องจบความสัมพันธ์กันลงไป แต่แม้จะเลิกรากันไปนั้น ทั้งสองก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีด้วยกัน แถมปัจจุบันสาวแตงกวานั้นก็กลายเป็นสาวหล่อเท่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย